โสดมาแล้วหกเดือนนางเอกดังพร้อมเปิดใจรักใหม่ตอบแล้วตอนนี้โสดไหม ครองตัวเป็นสาวโสดมาพักใหญ่แล้วสำหรับกรีนอัษฎาพรหลังจากที่ประกาศลดสถานะกับพระเอกหนุ่มธันวา และได้บินไปเรียนต่อที่ประเทศเกาหลี ซึ่งในตอนนี้กรีนได้กลับมาทำงานที่ไทยแล้ว ล่าสุดเธอได้ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจว่าหัวใจตอนนี้ยังโสดเราเปิดใจแต่ก็ไม่ได้เปิดแบบอาซา คุยได้แต่ต้องใช้เวลาคนที่เข้ามาต้องมีเงินหยอกหยอก เขาไม่ต้องพึ่งพากรีนเพราะกรีนยังเอาตัวเองไม่รอด ถ้ามีเข้ามาคงหัวใจกระชุ่มกระช่วยศึกษากันในวันข้างหน้า เพื่อนก็มีแนะนำมาให้แต่เราโฟกัสเรื่องงานเงินตอนนี้ไม่มีสเปค เขายอมรับในสิ่งที่เราเป็นครอบครัวเรากรีนก็นิสัยเสียหลายอย่างตื่นสายทำอาหารไม่เป็นไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันตอนอยู่บ้านต้องดูว่าเรารับเราได้ไหมทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ปีหน้าวางแพลนอยากเรียนภาษาต่อถ้าไม่มีละครค้างเราก็อาจจะอยู่ยาวๆเราชอบบรรยากาศของเขา